อ่ะก่อนหน้านี้มีเรื่องแหวนหายไปของเขาเออเป็นไงบ้าง
อ๋อครับ ครับผม ก็โอ้ยลืมไปแล้วเนี่ยครับ
เอ้ย
ก็หายก็หายอะครับ
ตอนแรกที่เขาโทรมาหาเราอ่ะคิดว่าอะไรเขาร้องไห้มาเลย
ครับ ก็ ไม่ได้อะไรก็ดูเขาแบบร้องไห้แบบพอนานๆเราจะรู้แล้วว่าร้องไห้เสียงนี้คืออะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้รู้สึกว่ากูไม่ผิดแน่ๆแต่เขาน่าจะไปเจออะไร
โอ้โห
เขาน่าจะไปเจออะไรที่มันแบบ ไม่ดีมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยเป็นอะไรแล้วก็
เออ อ่า
เหมือนหลงกับเพื่อนเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แบบเออเขาก็บอกว่าของหายแล้วก็เอ้ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน
ค่ะ
ก็ลองหาดูแหละถ้ามันไม่เจอก็ไม่เจอเพราะว่าแต่เขาหาสักพักแล้วนะกว่าเขาจะโทรมา
อืม อืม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 
ก็เลยแบบโอ้โหเขาก็เศร้าอยู่เราก็สงสารนะคือไอเราไม่ได้นั่นหรอกเราสงสารเขามากกว่าที่แบบ
อืม
เพราะถ้าเป็นเราเราทำหายเราก็คงรู้สึกแย่เหมือนกันแล้วผมมันเป็นคน
อืม
ขี้ลืมชิบหายเลยพี่
อืม
แบบ ผมลืมทุกอย่างเลยอะ
อืม
เนี่ยล่าสุดอะไปเล่นไต้หวันอะเล่นกับเลโทอะ ผมยังลืมกางเกงในที่ซื้อมาใหม่อยู่ที่โรงแรมอยู่เลยอะ
ไอ้จริงจังวะเนี่ย
จริงจัง จริงจังไปซ้อมกับเขาครั้งแรกอะ ก็ลืม iPad ไว้
อ่า
ซ้อมครั้งที่สองว่าจะไม่ลืมอะไรละก
อืม
็ลืมแว่นไว้อีก
อืม
แล้วก็เนี่ยไปเล่นเนี่ยไม่น่าลืมแล้วนะ
อ่า
ลืมเกงในซื้อมาตั้ง5ตัว แพงด้วย
อ่า
เกงในแบบมันดีไงมันแบบ
ตัว
ดีดเปี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
ยังไม่ย้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อมันใช่มันตึงเลยอ่ะอืมใช่
อ่าตัวรักงี้
ยังไม่รักเท่าไหร่เพราะเพิ่งซื้อแต่ว่าก็เสียดายตังค์เหมือนกันครับ
อ่า
ใช่ก็เออ
ต้องต้องโทรบอกใครไหมคะอันนี้
ไม่ทันแล้วครับผมไปแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไปแล้ว
หมวกก็หายบนเวทีขึ้นเนี่ย
อ่า
ไปเล่นเนี่ยเสียตังค์เยอะกว่าค่าตัวเองแล้วเนี่ย ครับ
<laughs> กลับไปเรื่องแหวนก่อนค่ะ
อ๋อ
<laughs>
เออนั่นแหละก็หมายถึงแบบของหายมันก็คงเซ็งแหละครับใช่
ซึ่งก้าวบอกเขาว่ามันเป็นของนอกกายไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไรมันก็หาได้หาไม่ได้มันไม่เป็นไรหรอกใช่เพราะว่า
อืม
มันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเราก็ให้เขาไปเราก็ ตรงนั้นมันมีความสุขแล้วอ่ะเออใช่
อ่า ซื้อให้ใหม่ไหมคะ
ยังไม่ได้ซื้อใช่
มีแผนไหมคะ
แต่ว่าของขวัญก็คนเราอยู่ด้วยกันมันก็มันต้องมีมันเดี๋ยวมันก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
เรื่อยๆอยู่แล้ว อ่า
ใช่
อันนี้ก็ปล่อยไปเลย
ใช่แต่ว่าจริงๆของขวัญไม่ได้สำคัญเท่ากับ เวลาครับ
อืมเวลาอะไรคะ
ใช่ครับ เวลาไงการให้เวลาใช่
ที่มีให้กัน
เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด
อืม
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนคุณก็มีเวลาจำกัด
อ่า อันนี้พูดดี
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้มีเวลาให้เขายังคะ
มีครับ อาจจะไม่ค่อยเยอะพลังงานหนักอยู่แต่ก็มีให้ครับ
อ่า
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ